สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ชาวนกเขาใหญ่ครับผม พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ วันศุกร์ครับผม วันศุกร์ที่เก้าพฤษภาคมครับ ก็มีเรื่องราวดีๆครับสักเล็กน้อยครับผม ก็พูดคุยกันครับ เรื่องนกเขาใหญ่ครับผม นกเขาใหญ่ที่เล่นได้ไม่เต็มวันครับ เจาะประเด็นเลยครับผม นกเขาใหญ่เล่นได้ไม่เต็มวันไม่ทั้งวันครับ ก็ช่วยกันพินิจพิเคราะห์นะครับผม อาจารย์ทุกท่านเซียนเก่าเซียนใหม่ครับผม ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ถ้าเล่นไม่ทั้งวันมันก็จะขี้เหร่เกินครับผม นกเขาใหญ่ครับผม บางทีส่วนมากครับ มันจะไม่ค่อยเล่นช่วงบ่ายครับผม บ่ายแก่ๆครับ ก็จะนั่งนิ่งดิ้นบ้างครับ อยากกลับบ้านครับ บางท่านก็บอกว่ามันคิดถึงคอนนอนบ้างอะไรบ้างครับผม ครับ จะออกไปทำงานครับผม ออกไปทำงานครับ ก็อยากพูดอยากคุยครับกับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ชาวนกเขาใหญ่ครับ สักเล็กน้อยครับ เอ่อช่วยกันคิดและก็วิเคราะห์นะครับผม ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ ก็นกที่ฝึกได้อายุนี่แหละครับผม ขวบครึ่งสองขวบนี่แหละครับ ก็เช้าไปหาเที่ยงหาบ่ายครับผม เล่นดีเป็นพระเอกครับ จับเฉลยได้ครับ สองตัวสามตัวครับผม เล่นไม่มีที่ติเลยครับผม แต่มาถึงช่วงบ่ายแก่ๆครับผม ก็จะไม่ไม่ไม่เอาครับ ไม่ค่อยเอาครับผม นอกจากนกป่าจะบินเข้ามาร่วมต้นเองอะไรประมาณนี้แหละครับผม ไม่โยนไม่เรียกไม่อะไรครับ ก็จะรอดักคูอย่างเดียวครับผม มันเสียอารมณ์ครับ เพื่อนเขาเล่นกันอย่างสนุกครับ บ่ายแก่ๆครับ เราต้องเก็บนกแล้วครับผม ครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับผม ครับ มันก็ได้รับการฝึกมาปกตินี่แหละครับผม แต่มันเป็นกับนิสัยนกเองครับผมว่า ครับนกป่ามีครับผม ครับบินมาจับนะครับ มาเลาะนกในบ้านครับผม ก็ไม่ได้ต่อเอาครับผม ไม่ได้ต่อเอาครับ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่สิบกว่าตัวครับผม นกในบ้าน ก็ฝึกธรรมดานี่แหละครับผม แต่มันไม่เอาเองครับตอนบ่าย มันจะเป็นกับนิสัยนกหรือว่ากับเราฝึก ที่จะเอาฝึกต่อแต่ตอนช่วงบ่ายๆดีครับผม แต่เช้ากับเที่ยงนี้มันเล่นดีครับผม พอมาถึงช่วงบ่ายแก่ๆครับผม ไม่เอาเลยครับ ครับก็ก็ทดลองนะครับผมเอาฝึกเอาฝึกออกแต่ตอนเย็นดูครับสักสี่ห้าครั้งครับผม ที่ว่าไม่เล่นบ่ายนี่คือนกจับเฉลยได้เป็นสิบแล้วนะครับผม ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่แรกๆเลยครับมันเล่นได้ครับแต่เล่นได้ไม่ทั้งวันครับผม ช่วงบ่ายๆก็ไม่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 เอาครับไม่ค่อยเอา ครับก็ก็ลองดูนะครับ เอาออกแต่ตอนบ่ายๆดูสักสี่ห้าครั้งครับผม ให้เขาได้เฉลยตอนตอนบ่ายแก่ๆบ้างครับผม ครับแต่อาจารย์หนุ่มครับขี้เกียจเอาไว้ครับผมว่าถ้านกลักษณะนี้ก็จะปล่อยครับผม ครับมีตัวนึงนะครับผมเจ้าเพชรท่าเมี่ยงนะครับ ได้เฉลยสิบกว่าครับสิบห้าแล้วครับ บ่ายไม่เล่นครับผมนี่ขนาดถ่ายขนสุดแล้วนะครับ ลงกรงนะครับผมกรงลงเรียก อยู่ในกรงนะครับเอาออกเมื่อวานครับผม บ่ายไม่เล่นครับผม เอาครับผมมีเรื่องราวดีๆครับ มานำเสนอพูดคุยกันเล่นๆครับผม เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนครับผม ขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ